นี่คือเชื้อมาจากห้องเล็บจะมานกแห้งมาเพื่อนๆถึงนี้เอามาแช่น้ำปลุกนะปลุกนะถึงเราเติมอาหารมันก็นำพึ่งได้ตักจนร้องจนได้เพื่อนๆ เติมอาหารนี่ปลุกก่อนปลุก ไอ้โคเดมา ถึงนี้คือปันมันก็ปันเทเอาน้ำออกให้มากที่สุด ถึงเอามาใส่ก็ในนี่เพื่อนๆแช่สักคืน นี่คือต้นทางของ การตอนกิ่ง ห้ามตัดลองล่ะนี่ผมกะว่าให้พ่อห้ามเพื่อนๆนะ ให้มันดูด เอาน้ำที่เราละลายกับไตโคเดอร์มาไปสักเดียว ถึงเราหมักไปสักคืน ถึงตอนเช้าเดี๋ยวเรามาบีบเอาน้ำออก หลังจากนั้นเราก็เอาใส่ถุงเพื่อนๆนี่หลังจากเราคลุกเคล้ากับน้ำเจไตโคเดอร์มาเรียกว่าอะไรเพื่อนๆนะนี่นึ่งคืนผ่านบ่อยเอามาถึงกับใส่ตะแกรงสะเด็ดน้ำพร้อมที่จะเอาไปใส่ถุงเลยเพื่อนๆสำหรับขุยมะพร้าวเตรียมทำตุ้มตอนเสร็จแล้วก็มาใส่ถุงเพื่อนๆของผมจ่าย3x6 นี่ก็เรียก เกษตรลำ <laughs> ต้องลองลานะได้ผลเพื่อนๆเดี๋ยวค่อยมาบอกลาเพราะว่านี่คือ ตุ้มตอนนี่เป็นที่อยู่ของรากเพื่อนๆถึงนี้เราเอา ตัวจัดการเชื้อราในระบบรากนี้ตั้งมาเดี๋ยวตั้งแต่ตุ้มตอนเลยเดี๋ยวค่อยมาท้ายแลผลกัน